เริ่มแรกนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ขวดแก้วสามใบค่ะ มีน้ำ กรวยพลาสติก แล้วก็ไม้เคาะค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องใส่น้ำสีลงไปในขวดแก้วทั้งสามใบดังนี้ค่ะ ใบที่หนึ่ง น้ำเต็มขวดค่ะ ใบที่สอง น้ำครึ่งหนึ่งของขวดค่ะ ใบที่สาม น้ำเศษหนึ่งส่วนสี่ของขวดค่ะ โดยการเทน้ำใส่ในขวดนะคะ นักเรียนสามารถใช้กรวยพลาสติกค่ะ ช่วยในการเทน้ำค่ะ จะได้สะดวกและก็ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้ไม้เคาะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้ไม้เคาะแบบนี้ค่ะ หรือถ้านักเรียนไม่ได้เตรียมไม้เคาะแบบนี้มาไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใช้วัสดุอื่นแทนได้ค่ะ เช่น ตะเกียบค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้ไม้เคาะค่ะ เคาะที่ข้างขวดแก้วค่ะ ที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของขวดก่อนค่ะ เคาะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ นักเรียนก็จะต้องพยากรณ์ค่ะ ว่าหากถ้าหากใช้ไม้เคาะนะคะ เคาะข้างขวดแก้วที่มีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ของขวด เสียงจะเป็นอย่างไรค่ะ โดยนักเรียนนะคะก็จะต้องเปรียบเทียบกับเสียงที่ได้ยินจากการเคาะขวดน้ำที่อยู่ครึ่งหนึ่งที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของขวดค่ะ จากนั้นค่ะ นักเรียนก็จะต้องพยากรณ์ค่ะ ว่าถ้าหากใช้ไม้เคาะนะคะ เคาะข้างขวดแก้วที่มีน้ำอยู่เต็มขวดค่ะ เสียงที่ได้ยินจะเป็นอย่างไร จะเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องเปรียบเทียบค่ะ เสียงที่ได้ยินนะคะ กับเสียงที่เราเคาะขวดแก้วนะคะ ที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของขวดค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมค่ะ